สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะครูแก้มเคยบอกเด็กๆใช่ไหมคะว่าสัปดาห์นี้นะคะเราจะมาทำโครงงานเกี่ยวกับน้ำใบเตยนะคะเพื่อสุขภาพของเรานะคะเราจะทำกันในวันสุดท้ายของสัปดาห์นะคะเด็กหรือว่าสุดท้ายของโครงงานนี้นะคะ เมื่อวันจันทร์นะคะเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะทั่วไปของใบเตยนะคะมีสีสีเขียวใช่ไหมคะเด็กๆใบเรียวยาวอ่ะเมื่อวันอังคารนะคะเมื่อวันอังคารคือเมื่อวานนะคะหรือคลิปที่แล้วนะคะเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับสรรพคุณของใบเตยนะคะและในวันนี้นะคะครูแก้มจะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับ อะไรเอ่ยรู้ไหมคะ อ่าเกี่ยวกับประโยชน์ของใบเตยนะคะที่นอกจากจะทำน้ำสมุนไพรของเราได้แล้วนะคะ เรายังจะมาทำเกี่ยวกับ อะไรคะอ่าเกี่ยวกับการสร้างรายได้ของใบเตยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเด็กๆว่าจะมีอะไรกันบ้างนะคะเด็กๆไปเริ่มดูกันเลยค่ะ
เรามาดูประโยชน์ของใบเตยกันนะคะเด็กๆ ข้อที่หนึ่งค่ะ เป็นวัตถุดิบในการทำขนมค่ะเด็กๆ ภาพแรกนะคะ ขนมชั้นค่ะ ภาพที่สองค่ะ ขนมถ้วย ภาพที่สามนะคะ ขนมเปียกปูน ภาพที่สี่ค่ะ ขนมปังสังขยาใบเตยค่ะ เด็กๆเคยรับประทานไหมคะ ขนมไทยต่างๆนะคะ ที่ทำมาจากใบเตยค่ะ ต่อมาค่ะ เรามาดูเกี่ยวกับเป็นตัวดับกลิ่นไม่พึงประสงค์ค่ะเด็กๆ ภาพแรกนะคะ ถุงหอมจากใบเตยเคยเห็นกันบ้างไหมคะ เคยใช่ไหมคะ ภาพที่สองนะคะ หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ใส่ภาชนะเพื่อกันยุงได้ค่ะ ภาพที่สามค่ะ ดอกไม้จากใบเตยหอมๆของเราค่ะ ใส่แจกันหรือว่าพับให้เป็นดอกไม้นะคะ วางไว้ตามตำแหน่งต่างๆ เพื่อไล่ยุงค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่สามารถสร้างรายได้นะคะ นอกจากจะมาทำน้ำใบเตยแล้วนะคะ ยังสามารถที่จะนำมาสร้างรายได้ให้กับตัวเราเองและครอบครัวค่ะ ภาพแรกนะคะเด็กๆ ดอกไม้ไหว้พระจากใบเตยค่ะ สวยไหมคะ สวยใช่ไหมคะ ต่อมานะคะเด็กๆ ภาพที่สองค่ะ พวงมาลัยจากใบเตย การร้อยพวงมาลัยเนี่ยยากมากเลยนะคะเด็กๆ แต่ว่าสวยมากใช่ไหมคะ ภาพที่สามค่ะ ดอกไม้ใส่แจกัน นำมาพับให้เป็นดอกไม้นะคะ สามารถใส่แจกัน วางไว้ตามมุมต่างๆได้นะคะ เพราะว่าจะทำให้ทำไมคะ มีกลิ่นหอมนะคะ กลิ่นหอมของใบเตย สีที่สวยงามนะคะ และยังสามารถไล่ยุงได้ด้วยค่ะ ภาพสุดท้ายนะคะ ภาพที่สี่ค่ะ ตะกร้าสานจากใบเตย สวยไหมคะเด็กๆ สวยใช่ไหมคะ นำมาสานนะคะ กว่าจะได้แต่ละใบเนี่ยยากมากเลยนะคะ แต่การนำธรรมชาตินะคะ พืชที่ได้จากธรรมชาติหรือว่าสมุนไพรนะคะ นำมาทำเป็นสิ่งประดิษฐ์เพื่อสร้างรายได้นะคะ ถือว่าคุ้มมากและสวยงามมากเช่นเดียวกันค่ะ
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับประโยชน์นะคะที่ได้จากใบเตยนะคะ ที่นอกจากจะมาทำน้ำได้แล้วเนี่ยมีประโยชน์มากมายหลายอย่างเลยใช่ไหมคะ เด็กๆเคยทานขนมไหมคะ ขนมที่ได้จากใบเตย เคยไหมคะ เคยใช่ไหมคะ หรืออาจจะเห็นอะไรคะ อาจจะเห็นใบเตยที่นำมาทำเป็นยากันยุงนะคะอ่าหรือว่าอะไรคะข้อที่สามที่เขาบอก สิ่งประดิษฐ์ที่ได้จากใบเตยใช่ไหมคะ เด็กๆอาจจะเคยเห็นมากมายเลยนะคะอ่ะต่อมานะคะเด็กๆเป็นกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ และกิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะ เราไปเริ่มกิจกรรมพร้อมๆกันเลยค่ะ
If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, show hooray. If you're happy and you know it, show hooray. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, show hooray. If you're happy and you know it, do all three. If you're happy and you know it, do all three. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, do all three.
กิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้นะคะ เด็กๆครูแก้มมีใบงานมาให้เด็กๆได้ทำเป็นการบ้านกันด้วยนะคะ นั่นคือให้นักเรียนนะคะลากเส้นนะคะจากจุดหนึ่งไปหาอีกจุดหนึ่งนะคะ เด็กๆในทิศทางที่ครูแก้มได้กำหนดไว้ให้ในแบบฝึกหัดของเรานะคะ จบลงไปแล้วนะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ ในเรื่องประโยชน์ที่ได้จากใบเตยค่ะ และในวันพรุ่งนี้นะคะครูแก้มจะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับอุปกรณ์และส่วนประกอบนะคะ ในการทำน้ำใบเตยของเรานะคะเด็กๆเราจะได้ทำน้ำใบเตยกันแล้วนะคะเด็กๆอ่าตื่นเต้นไหมคะครูแก้มตื่นเต้นนะคะเด็กๆอ่าเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะคะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะครูแก้มขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ